เปิดวาจาเปิดวาจาให้สังขารเพิ่นได้เว้าได้จาเด้ออีพอมาฮอดแล้วมาห้องมาให้ลูกก็บ่เข้าใจมนุษย์มาหน้านี่ต้องเว้าวาจาเท่านั้นได้อีพอเปิด ลูกผู้นี้บ่คือผู้อื่นใดอีพอถ้ามาหาลูกนั่นต้องเปิดวาจาดีใจจังใดมาจังใดก็ต้องถามทุกข์ถามสุขลูกหลาน มาฮอดแล้วมาฮอดให้โลดให้โลดลูกกาบ่อยากได้ <laughs>
ทุกข์ทรมานใจใช่ไหม
ต้องถามลูกก็เรียกทุกข์ทรมานใจ
ทุกข์ทรมานใจบ่ว่าซั่น
อยู่ลำบากอย่างลำบากใช่ไหม
เจ้าค่ะ มาฉะนั้นมาหาอีพ่อนี่ มาขอให้พ่อปู่นี่เมตตาลูกหลาน ให้ลูกหลานได้มีสุขใจและก็สบายกายก็คือ ให้พ่อปู่นี่เปิดรหัสโชครหัสทรัพย์ลูกหลานจะได้ลูกเป็นลูกหลานมหาเศรษฐี อยู่มนุษย์นี่ย่างไปใส่มาใส่เพิ่นใส่แต่ทรัพย์
ลูกอยากสบาย
เจ้าค่ะ
ต่อไปเจ้าจะเป็นคนมีบารมีนะ
สาธุชัยบารมีจงเกิด
ให้เจ้าซื่อสัตย์ต่อหน้าที่การงานของเจ้า
สาธุ
แล้วพ่อจะไปหาให้เจ้านิมิตให้เจ้าเอง
สาธุ
จำไว้เลขประจำตัวขององค์พ่อคือสิบห้า
สาธุ
สาธุ
สาธุ สาธุพระเจ้าค่ะ สาธุ เขียนลงสิบห้า
เลขประจำตัวปู่สีขาว
แม่น เขียนลงให้เพิ่น
บ่สิบ่พ้อ
ไปลืมรหัสเพิ่น
ที่พ่อได้สร้างวัดสร้างวา
บ่พ้อเพิ่นง่าย
นี่แหละคือเลขของพ่อ
ๆบ่พ้อเพิ่นง่ายๆสิบ่
ปู่ว่ามาง่ายๆซั่น
สิบ่มาง่ายๆ
สาธุชัย
คือเพิ่นยกให้อะลำบาก
เมตตาพระเจ้าค่ะ
ข้าไม่เคยมาประทับร่างลูกชายของข้า
เมตตาลูกหลาน
หลายปีแล้ว
วันนี้ลูกจินดาเพชรมณีแก้วได้มีบุญอันใหญ่หลวง ได้มาส้มบารมีของพ่อปู่ของลูก สาธุสาธุน้อมกราบชัยบารมีพระเจ้าค่ะสาธุ
วันศีลให้เจ้าใส่ขาวนะ
เจ้าค่ะ
สวดมนต์บารภาวนา เจ้าจะมีโชคมีลาภเกิดบารมีเอง
สาธุ
จำคำไว้
สาธุเจ้าค่ะ เคี่ยวหมากก่อน ถามเว้านำเพิ่นในแม่นวลจะถามเราเลยเรามาเราอยู่เราอยู่กับปู่นี่พอปู่มาถามเราเนี่ย
ถามปู่ให้แน่จ้าว่าปู่เพิ่นดีใจบ่เพิ่นคืออั่นเห็นลูกเห็นหลานแล้วปู่คือฮ้องคือไห้ว่าซั่น
ปู่บ่มาง่ายๆแม่นบ่ค่ะคุณแม่
แม่นค่ะ
ปู่ดีใจบ่จ้าลูกหลานมาเยี่ยมมาหา
อืม นี่คือโดนแล้วแม่นบ่ค่ะ ตั้งแต่เพิ่น
หลายปีแล้ว
อ๋อแสดงว่าปู่เพิ่น
ปู่ดีใจว่า
ดีใจ
ปู่ดีใจแรง
ซั่น
เห็นลูกเห็นหลานมาหาเนาะค่ะ
รอหมดเจ้ามานานแล้ว ได้ยินชื่อเสียงของเจ้ามานานแล้ว
สา
แต่เจ้าไม่ยอมพากันมา
จ้ะ โปรดอภัยให้ลูกด้วยเจ้าปู่เจ้าค่ะ ลูกนี่บ่ทันละมีบุญบารมีเจ้าค่ะมื้อนี้ได้มีบุญบารมีมาฮอดอีพ่อปู่แล้ว สาธุเด้อนะคะ สาธุเด้อได้มาเฮ็ดมาสร้างนำในเด้อนะคะ
ลูกข้ามาดลนิมิตให้ลูกชายค่อยดูแล้ว ไม่เกินสามวันจะต้องได้มา
สาธุค่ะ
มาซะ
พ่อปู่ขาวเทวาธิราช
แม่กับพ่อมีแต่ส่ำนั้น
เป็นพ่อกับลูกค่ะว่าซั่นเพิ่นว่า
รู้ซ้ำนั่น
เป็นพ่อกับลูก
แม่นบ่
ใช่เป็นพ่อกับลูกแต่ปู่ขาวกับปู่อนันตนคราชคือใคร
ปู่ขาวกับปู่อนันตนคราชคือใคร
FC ซอยตอบเนี่ยค่ะบางเรื่อง FC ก็ตอบก็ซอย
ซอยตอบแน่เด้อค่ะ
ฮะ
ตอบ FC ที่ซอยตอบ ซอยซอยเด้อ
ภูขาวกับเทวาธิราช
ปู่ขาวเทวาธิราชกับปู่อนันตนคราชคือใคร
อนันต นาคราช คือใคร เอา
อืม
เสร็จ
บานเนี่ย
ปู่ถามปัญหา
เลย
ปู่อนันตะกับพญานาคนั่นแห
แล้วตอบบ่ได้
ตอบแม่
ล้วเนาะพญานาคใหญ่นั่นเนาะ
เอา
อนันตะ
ปู่อนันตานี่เป็นพญานาคแม่นบ่
แม่น
แม่น
เออแม่นเอาปู่ขาวเทวาธิราชเด้บัดนี้
FC ท่านใดเบิ่งอยู่ ปู่อนันตานี่เป็นเป็นพญานาคเนาะ
พญา เบื้อง
เป็น
ค่ะ
ล่าง
พญานาค
พญานาค
แต่ปูและปูขาว
ปู่ขาวนี่ก็เป็นพญานาคคือกันเดะแต่ว่าเพิ่นเป็นชื่อ
แม่น
ปู่ขาวเทวาธิราช
หยังเท่านั้น
เอา
ปู่ขาวเทวาธิราช
เออผู้ที่วางได้ก่อปู่ขาวกับพญานาค
เพิ่นก็เป็นพญานาคคือกันเพราะมันมีสี่ตระกูลเด้
คุณบุญนำว่าองค์ปู่ชีปะขาวค่ะสั่นปู่ขาวก็เป็นองค์ปู่ชีปะขาวสั่นว่า
องค์ปู่สีประขาว ลูกหลาน ลูกหลานบ่รู้ปู่เพิ่นสิบอกดอกลูกหลานบ่รู้เนาะ
เข้าปาก
อืม
ปู่
ปู่
อันนี้ FC
ปู่ปู่เล่าปู่เล่าอยากแสดงความเข้าใจกับ
เป็นกษัตริย์ในเมืองค่ะว่าสั่น
หืม
ลูกสาวเรา
เพิ่นว่าเป็นกษัตริย์ในเมืองค่ะว่าสั่น
สาธุ
ภูเขาเทวาธิราช
เป็นกษัตริย์ในเมือง
เอารวบรวม
คือเทวดารูปสีทองใหญ่ที่สุดในเมืองสวรรค์เบื้องบน
อืม
เทวดา
แปลง
เทวดา
รูปสีทอง
ร่างลงมาเป็นปู่อนันตนคราช
โอ้เพิ่นเป็นองค์
เอา
ผู้
เดียวกัน
ภพ
เดียวกัน
แต่ว่า
เป็นองค์เดียวกัน
ภูมิภพภูมิ
ภพ
ค่ะ
สามภพสาม
คนละ
เพิ่
ภูมิ
คนละภพ
นเป็นเพิ่นเป็นองค์เดียวกันแต่คนละ
องค์เดียวกันแต่
องค์
ภูมิ
มาสามภพสาม
เดียวกัน
คนละ
คนละ
ภูมิ
สามภพสามภูมิ
ภูมิ คนละภพละภูมิผู้เดียวกัน
สามภูมิ
อืม
จำไว้นะลูกนะ
สาธุ
อันนั้นเออเพิ่นเพิ่นลงมาเบิ่งหนึ่งอันคือภูมิเบื้องบน
อืม
อืม
ภูเขาคือภูมิเบื้องบนเด้คือนิ่มนวลอ่อนหวานบ่อนันตะนี่เพิ่นสิเป็นพญานาคอยู่คุ้มครองอยู่
อนันตนคราช
เบื้องล่าง ควบคุมพญานาค
คือควบคุมพญานาคควบคุมมนุษย์ ผู้ที่ก่อการร้ายไม่ประพฤติตนที่ไม่ดีไม่มีสัจจะวาจา
ปู่บ่มีสัจจะ
คือปู่ขาวเทวา มอบอำนาจลงมาเบื้องล่างมาอยู่เบื้องล่าง ให้พญานาคกำจัดพวกศัตรู
ควบคุม
เราจะเยี่ยมมากเว้ยเว้ย
อืม
นี่ก็ว่าวันศีลวันพระสวดมนต์ภาวนา
แต่ปัจจุบันนี้
อืม
เบื้องบน คือพ่อปู่ขาว
พญานาคสาบเลย
มอบอำนาจลงมาอยู่เบื้องล่าง แปลงร่างมาเป็นปู่อนันตนคราชกับย่าอุสาวิสุทธิเทวา จะมาบำรุงทนุถนอมพระพุทธศาสนาเอาทรัพย์ของพญานาคมาสร้าง เพราะเบื้องบนสร้างไม่ได้ ต้องใช้ทรัพย์ของพญานาค
เรื่องลึกลับเนาะปู่
ขึ้นมาสร้างถึงจะสำเร็จ
ลูกหลาน
พระพุทธศาสนา
ลูกหลานบ่มีข้อมูล
วัดวาอารามทุกแห่งทุกแห่งต้องอาศัยทรัพย์จากพญานาคนาคานาคี
บ่รู้ เจ็บปากกับหน้าแข็ง
ถึงจะสร้างสำเร็จ ถ้าไม่ขอทรัพย์พญานาคไม่สำเร็จ ทุกวันผู้ใดเคารพนับถือ องค์พญานาค ผู้นั้นจะมีทรัพย์มีสมบัติไม่ติดขัดและก็ขาดแคลน แต่ถ้าตราบใดบุคคลใดยังดูหมิ่น เหยียดหยามเบื้องล่างพญานาค ผู้นั้นที่ตกอับไม่มีทรัพย์จำไว้ จะบอกให้ โชคลาภเบื้องบนไม่ค่อยสรรเสริญไม่ค่อยให้ จะให้แค่ปีละสองครั้งภูขาว แต่เบื้องล่างถ้าสักการะบูชาถูกต้อง จะได้ตลอด
เอ้าเอฟซีข่อยไปใส่เจ้าให้แล้วบ่เอามา เอา
จะปรับความกับลูกสาวให้เข้าใจ ตอนนี้ข้าคือ ปู่ขาวเทพมนตรี วิสุทธิเทวา เบื้องบน
อืมมาแต่เบื้องบน
มาปรับความให้เข้าใจ ว่าปู่ขาวกับปู่อนันตะ คือผู้เดียวกันจำไว้
สาธุเจ้าค่ะ
ญาติทิพย์คือบริวารลูกเต้าลูกเหลนหลานของหมู่ข้ามา
ให้บ่
อนันตะคือเป็นไข่หน่วยแรกของตระกูลพญานาคผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในเมืองบาดาล รับใช้องค์พระนารายณ์ย่าอุสาคือรับใช้ แม่ย่าอุมาหรือย่ารัศมี